วันนี้เรามาสาธิตการผลิตปุ๋ยและฮอร์โมนพืชอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีจุลินทรีย์สรรพสิ่งด้วยกันนะครับ เราจะมีวัตถุดิบก็มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สรรพสิ่ง 5 ลิตรอันนี้นมสดขนาด 2 ลิตร อันนี้น้ำเปล่า อันนี้คือกล้วยสุกนะครับต่อไปฟักทอง น้ำตาลทรายแดง หญ้าเนเปีย ตอนแรกเราก็จะนำกล้วยนะครับมาหั่นให้ละเอียดนะครับ ถังหมักของเรานะครับ กล้วยครับ ต่อไปก็เราจะหั่นฟักทองแก่ๆนะ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ มันก็จะทำให้ ย่อยเร็วขึ้นนะครับ แต่ให้เข้าใจหลักว่าถ้าเราเอาผลไม้มาหมัก ที่เป็นรูปผลก็จะมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม คือบำรุงผลเป็นหลัก ถ้าเราเอาพวกผักมาหมัก หรือหญ้ามาหมักนะก็คือเร่งต้นเร่งใบ เพราะฉะนั้นเราต้องการทำปุ๋ยให้บำรุงอะไรเราก็เอานั้นมาหมักนะครับ ครับอันนี้หญ้าเนเปียเราก็เอาเร่งต้นเร่งใบนะครับ หญ้าเนเปียหญ้าต่างๆที่เรามีหญ้าขนนะคือมีธาตุไนโตรเจนทั้งหมดเลย เราก็สามารถใช้หญ้าใช้ผักนะทดแทนได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ตายตัวนะเรามีวัตถุดิบอะไรในท้องถิ่น เราใช้ตัวนั้นนะครับ ต่อไปคือน้ำตาลทรายแดงความหวานนะครับ จุลินทรีย์ของเรานะครับ ชอบกิน ความหวานจากน้ำตาลนะครับ จริงๆแล้วมันชอบความหวานจากน้ำอ้อยมากที่สุด ต่อไปก็คือ นมนะครับ โปรตีนจากนมจุลินทรีย์ทุกชนิด ชอบกินนมนะครับ จุลินทรีย์เนี่ยกินนมกินโปรตีนเป็นอาหาร จะทำให้มันแข็งแรงเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น สูตรนี้ครับก็ จะทำให้ ฮอร์โมนของเรานะครับ จะไม่กลิ่นเหม็นนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ครับอันนี้ก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สรรพสิ่งของเรานะครับ ก็ในธรรมชาติเนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะนะครับ หรือเรามีจุลินทรีย์ชนิดใดก็แล้วแต่เราสามารถมาใช้ได้ สำหรับใครที่ไม่มีหัวจุลินทรีย์นะครับ เราก็สามารถใช้ EM นะครับพอดอหรือจุลินทรีย์ในท้องถิ่นที่เรามีอยู่แล้วในน้ำหมักเนี่ยมาทดแทน หัวเชื้อจุลินทรีย์ แต่แค่ว่าคนละสายพันธุ์เท่านั้นเองนะครับ แต่มีหน้าที่ย่อยสลายเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าที่ไม่มีคลอรีนนะครับ คลอรีนมันจะฆ่าจุลินทรีย์นะครับ แต่ถ้าได้น้ำมะพร้าวจะดีที่สุดนะครับ ในน้ำมะพร้าวก็จะมีความหวาน แล้วก็มีจุลินทรีย์ชนิดที่ดีอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงนะครับ เราก็ใส่ เราห้ามใช้น้ำประปาที่มีคลอรีนนะครับ เพราะคลอรีนจะคือฆ่าจุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำบ่อน้ำธรรมชาติ หรือถ้าเป็นน้ำประปาก็ต้องเปิดทิ้งไว้ 3 วันนะครับ ให้มันระเหยให้หมดนะครับ เราถึงจะนำมาใช้ได้ พอเรานำส่วนประกอบทั้งหมดใส่ลงไปในถังหมักแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิดฝานะครับ หมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 15 วันก็จะได้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สรรพสิ่งที่เป็นรูปฮอร์โมนน้ำนะครับ อันนี้เอาไว้ทำเป็น สามารถที่จะไว้ฉีดพ่นในแปลงข้าว สามารถที่จะนำไปทำปุ๋ยหมักได้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอา น้ำหมักนะครับจุลินทรีย์สรรพสิ่งนะครับ มาใช้ในแปลงนาเราตั้งแต่การเตรียมนาเลยนะครับ โดยการสูบน้ำแล้วก็เราก็ใช้น้ำหมักนะครับราด ในแปลงนาเพื่อทำให้ย่อยสลาย ฟางนะครับ แล้วก็เอาไว้ฉีดพ่นเป็นฮอร์โมนเร่งต้นเร่งใบเร่งดอกเร่งผลในข้าวนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำปุ๋ยใช้ในแปลงนาครับ อันที่2ก็ใช้กับในแปลงผัก หรือแปลงสวนผลไม้เราเนี่ยเราก็ใช้อย่างเดียวกันหมดเลย มันสามารถใช้ได้ทั้งปลูกผักทำสวนผลไม้ อันที่3ใช้บำบัดน้ำนะครับในบ่อปลานะครับเราก็สามารถจะเทน้ำหมักลงไป แล้วก็ทำอาหารเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับเราก็ใช้จุลินทรีย์บวกด้วยลำด้วย มูลสัตว์ แล้วก็ หญ้านะครับ แล้วก็หมักๆแล้วก็เราก็มาเลี้ยงปลานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีความรู้เนี่ยเราสามารถนำมาใช้กับแปลงเกษตรอินทรีย์เราได้ทั้งหมดเลย